ปกติแล้วนอกจากชื่อเล่นที่เรียกกันเนี่ย
อืม
มีชื่อเรียกแทนไหมเออเรียกแทนกันนอกจากแบบว่าปอนภูวินคุณผมอะไรอย่างเงี้ยคุณมีชื่อเรียกแทนกันไหมและใช้ชื่อนั้นเพราะอะไรเออ อ่ะภูวิน
ผมจะเรียกว่านาราครับคุณนารา
อ๋อคุณเอ็นคุณแอนนาราใช่ใช่ใช่
เอ้ยทำไมอ่ะ
นาราไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันมันติดปากเหมือนกัน
มันมามันจากอะไรอะตัวละครอ๋
เขาชื่อนาราวิทย์
นาราวินใช่
ชื่อจริงเขาชื่อนาราวิทย์
อ อ๋อแต่ว่าเราไม่ที่เราจะไม่เรียกว่าณนราวิทย์จะออกเพี้ยนอีกเป็นนารา
ตรงนั้นนารา
นารานารานารา
อ๋อ
นารานารา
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 คุณนารา
อ๋อ
นาราเย่ ส่วนผมถ้าคุณคุณลองสังเกตเดี๋ยวผมจะเรียกคุณว่าคุณภูฮะ
โอ้ยคุณภู
คือคือคือหลังหลังหลังมารู้สึกว่าแบบพอเขาโตขึ้นรังสีความเป็นผู้ใหญ่เขามากขึ้นเลยความน่ากลัวก็มีเลยเราก็จะแบบอ่ะ
อืม ความน่ากลัวก็มี
ถามไปถามไปถามอ่ะคุณภูคุณภูไหนไหนไหนอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่อืม
เออ อ่าเป็นคุณภ
คุณบู
ู เริ่มจำได้ไหมว่าเรียกชื่อนี้กันตอนไหนอะไรเงี้ยแบบนาราอะไรอย่างงี้สมันต้องมีความสนิทชิดเชื้อกันมากขึ้นกว่าจากตอนที่
อ่ะ
ใช่ครับใช่
แบบแรกๆแหละถูกไหมล่ะเออ
ที่เรียกคุณภูเพราะด้วยความที่อ่า เราแบบว่ารู้สึกว่าโตขึ้นคือมันจะเป็นช่วงแบบประมาณ ก่อนถ่ายเพื่อนายช่วงปีก่อนอะไรเงี้ยครับใช่ครับใช่ครับ
โอ้ยจริงเหรอ อืมอืม
อืม
รู้สึกว่าเขามีความแบบคือด้วยความที่เขาเล่นเพื่อนายแล้วเขามีความแบบอ่าเป็นคุณคุณหนึ่งคุณหนึ่งมากคุณแบบคุณหนึ่งอะไรเงี้ยครับใช่ก็
ผู้ใหญ่มากขึ้นอืมอืมอืม อ่า